สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Jossy Berry นะคะ แล้วก็จะบอกว่าคลิปวันนี้เรากลับมาแล้วกับคลิปเห่อแกะกล่องนะคะ หลังจากที่ แกไม่ได้อัดคลิปมานานแค่ไหนแล้ว อันนี้ก็คือขออนุญาตไม่นับนะคะ เพราะว่าตอนนี้หลายคนน่าจะลืม Jossy Berry ไปแล้วว่าแบบเคยมีช่อง YouTube นะคะ ก็คลิปวันนี้เนาะไหนๆเราก็จัดหนักมาแล้วก็เลยคิดว่าจะมาทำคลิปเห่อแกะกล่องกันสักนิดนึงนะคะ นั่นก็คือ Van Cleef and Arpels นั่นเองนะคะ หรือว่า VCA นั่นเองนะคะ ก็จะบอกว่าอยู่ใน wish list มานานมาก แต่บอกตามตรงว่าจริงๆอ่ะปีนี้ไม่ได้เขียน wish list เป็น Van Cleef เอาไว้ คือจริงๆอ่ะ ปีนี้พี่จอยเขียน wish list ไว้แค่กำไลของ Cartier แต่ก็คือไปไงมาไงไม่รู้อยู่ๆก็มาได้ Van Cleef เฉยเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าได้เส้นไหนก็จริงๆน่าจะเดาไม่ยากเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครติดตาม Instagram อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเห็นแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโบที่จริงๆอ่ะเขาจะมากับตัวกล่องแบบนี้นะคะ ซึ่งก็แกะออกแล้วนะคะ เพราะว่าใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นกล่องสีขาวๆเรียบๆ จะบอกว่าแพ็กเกจของ Van Cleef เนี่ยจะมีความแบบ เรียบๆเบาๆอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดว่าเทียบกับ Cartier เนี่ย Cartier คือแบบจึ้งกว่ามากๆเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็คือจะมีความแบบเป็นสไตล์แบบเรียบหรูอะไรประมาณนี้เนาะ ก็สวยไปอีกแบบนึงแหละ อืม อ่ะ อันนี้นะคะเขาก็จะมีตัวแบบเป็นคล้ายๆโปสการ์ดให้ด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อ อันนี้จะเป็นอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวขอเปิดดูก่อน อ่า จะมีใบใบ cer ไว้ให้ด้วยนะคะ จะมีใบ cer มีคู่มืออะไรเงี้ย นี่ อันนี้ก็จะเป็นใบ cer แล้วก็เขาจะมีเลขเป็นเหมือน serial number ด้วยนะคะ ซึ่งเลข serial number เนี่ยจะเป็นเลขที่เขาเขียนลงไปในใบนี้ แล้วก็ตรงตัวกำไลอ่ะก็จะมีเลขสลักอยู่เล็กๆ แบบเล็กมากๆด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผ้าเช็ดนะทุกคน ถ้าจะไม่ผิด ก็จะเปิดออกมาแบบนี้ แล้วก็ตัวผ้าเช็ดก็จะอยู่ด้านในสีดำๆตรงนี้นะคะ จะเป็นผ้าแบบนุ่มๆเลยนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็น booklet นะคะ นิดหน่อย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของใบเสร็จนั่นเองนะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันอีกทีนึงว่าราคาอะไรยังไง เพราะว่าจริงๆจะบอกว่าครั้งนี้เนี่ยพี่จอยช็อปแบบคุ้ม เพราะว่าแอบกระซิบว่าได้ราคาเดิมก่อนที่เขาจะอัพราคาด้วยนะจ๊ะ อ่ะโอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของกำไลกันนะคะ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้ แล้วเราก็จะต้องเปิดออกมาทาดา นี่ค่ะ ข้างในก็จะเจอกับกล่องที่เป็นแบบกำมะหยี่นะคะ จะเป็นกล่องสีเขียว ซึ่งเป็นเขียว Van Cleef นั่นเองนะคะ จะเป็นเขียวอ่อนๆ เขียวแบบพิสตาชิโออะไรประมาณนี้นะคะ ก็น่ารักดีนะเนี่ย คือแบบกล่องอ่ะจะมีความแบบหนักๆ แล้วก็ข้างใต้เนี่ยตรงนี้จะเป็นหนังนะคะ สีดำๆ แล้วก็พอเปิดออกมาเราก็จะเจอกับ ทาดา Van Cleef นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นตัวกำไลนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น Mother of Pearl นั่นเองนะคะ เดี๋ยวพี่จอยขออนุญาตเอาออกมาแล้วก็ใส่ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันเนาะ อ่ะ ให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้ก่อนละกันเนาะ จะเป็นรุ่น Mother of Pearl แล้วก็สีตรงนี้เนี่ยพี่จอยเลือกมาเป็นเอ่อสีทองทอง สิบแปด เค นะคะ จะเป็น Yellow Gold แล้วก็ข้างหลังจะมีอีกสองดอกรัดไว้แบบนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมดห้าดอก ก็คือเขาจะเรียกว่าเป็น five motif นั่นเองนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะออกมานะ และนี่นะคะก็คือตัวกำไลเนาะ แกสวยอะ่ะ คือสวยหวาน แล้วก็ได้ลุคแบบเป็น feel ลูกคุณหนูมากๆเลย แล้วก็ตัวเปลือกหอยเนี่ยพี่จอยลองสังเกตเวลาที่เขาแบบกระทบแสงอะ่ะ เขาจะมีความแบบแวววาว แล้วก็จะมีแบบเหลือบเขียวๆ เหลือบชมพูอะไรประมาณนี้ด้วยเนาะ แต่จริงๆอ่ะจะบอกว่าอย่าเข้าใจผิดนะ เปลือกหอยเนี่ยมันเป็นวัสดุที่ ถ้าเทียบกับไข่มุกอะไข่มุกจะเป็นวัสดุที่แบบมีราคาแล้วก็แพงกว่า แต่ว่าเปลือกหอยเนี่ยมันจะมันคือมันแค่เปลือกที่มันหุ้มไข่มุกอีกทีนึงอะเออ แต่ว่าเขาก็สามารถที่จะเอามาขายได้ในราคาแบบเป็นแสนนั่นเองนะคะ แต่ว่าเอ่อข้อดีก็คือเขาจะได้แบบเป็นทองตรงที่เป็นเชนนะคะ เขาจะเป็นทอง สิบแปด เค นั่นเองนะคะ ความยาวของเขาเนี่ยมันจะเป็นความมันจะมีแบบความยาวเดียว แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราซื้อมาแล้วแล้วเรารู้สึกว่าแบบมันหลวมไปมันแน่นไปอะไรเงี้ยเราสามารถส่งเข้าช็อปแล้วก็ให้เขาเอ่อทำให้มันสั้นลงหรืออะไรเงี้ยได้นะคะ ภายในระยะเวลาหนึ่งปีหลังจากที่เราซื้อมานะ เดี๋ยวพี่จอยจะลองใส่ให้ดู คือจะบอกว่าเวลาใส่อะใส่ยากมาก เพราะว่าตัวเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรอะตะขอเหรอ เห็นไหมแก ตะขอคือแบบเล็กมาก มันเล็กอะแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเราเล็บยาวหรือว่าทำเล็บแบบเนี้ย มันจะเป็นอะไรที่แบบใส่อย่างเงี้ยบางทีมันจะหลุดหลุดมือของเรานะคะ แต่ก็ถือว่าใส่ได้นะ ตอนที่ไปลองในช็อปเนี่ยเขาจะคล้องแบบคล้องให้อันสุดท้ายเนี่ยมันห้อยลงมาเป็นตุ้งติ้ง แต่จะบอกว่าตอนที่ใส่เองเนี่ย มันจะใส่ยาก เพราะว่าแบบมันจะมีความแน่นนิดนึง เพราะว่าข้อมือพี่จอยอ่ะจะไม่ได้แบบเล็กมากอะไรเงี้ย แต่ว่าคนที่ข้อมือเล็กๆเนี่ยจะสามารถใส่เองได้เลย แต่ว่าอันนี้พี่จอยจะใส่แบบใส่แบบตามปกติของเขานะคะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ ซึ่งก็ก็จะมีความหลวม หลวมเยอะอยู่นะ ส่วนใหญ่เนี่ยที่พี่จอยดูรีวิวอ่ะเขาจะไม่ค่อยเอาไปตัดกันให้มันสั้นลง ถึงแม้ว่ามันจะหลวมก็ตามนะ คือเขาจะยอมใส่ให้มันแบบว่าเป็นตุ้งติ้งอ่ะห้อยออกมาแบบนี้ เพราะว่าอย่างแรกเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปตัดให้มันสั้นเนี่ย เราจะเสียน้ำหนักทองไปฟรีๆเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ย บางคนพี่จอยเห็นเขาจะเอามา mix and match แล้วก็ทำเป็นสร้อยคอ ก็จะได้เป็นแบบห้าดอกอยู่ตรงคออะไรเงี้ย ซึ่งแบบเฮ้ยสวยนะ แล้วก็ได้ลุคคล้ายๆกับสร้อยคอที่เป็นรุ่น เท็น Motif ที่มี สิบ ดอกนะคะ คือถ้าเกิดว่าเราไปตัดเนี่ย ตัวสร้อยคออ่ะ เวลาเอามา match แล้วเนี่ย มันจะสั้น แล้วมันจะดูไม่สวย แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นความยาวปกติเนี่ย มันจะอยู่บนคอแล้วแบบมันจะสวยเลยนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือหลังจากที่ใส่ออกมาแล้วก็จะได้เป็นลุคอะไรประมาณนี้เลยนะคะ สวยไหม สวยเนาะ เป็นแบบหวานแล้วก็แบบเป็นสไตล์แบบลูกคุณหนูอะไรประมาณนี้เลยอะทีนี้เรามาพูดถึงในส่วนของราคานะคะ คือจะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย เมื่อช่วงประมาณต้นปีอะราคาของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทถ้วนอะไรเงี้ย แล้วก็ตอนเดือนมิถุนาเขาได้อัพราคาขึ้นเป็น หนึ่งห้าหก เค นั่นเองค่ะ ก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาท ซึ่งตอนที่พี่จอยไปซื้อเนี่ยมันเป็นเดือนตุลาคมแล้วนะคะ แล้วเราคิดว่าเดี๋ยวตอนนี้มันปลายปีแล้วใช่ไหม ทุกๆปลายปีเนี่ยเขาจะชอบอัพราคา เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จอยก็เลยลองเข้าไปดูปรากฏว่าเออมันมีของอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอเคถ้างั้นก็ซื้อเลยละกัน ทีนี้ความโชคดีของเราเลยก็คือตอนที่ไปเนี่ยช่วงนั้นเขามีโปรโมชั่นร่วมกับบัตรเครดิตพอดีเลยนะคะ แล้วก็พี่จอยอ่ะมีแต้มอยู่ในบัตรเครดิตเป็นของ ที ที บี นะคะทุกคนจะมีแต้มอยู่ประมาณ หกหมื่น กว่าแต้ม ซึ่ง หกหมื่น แต้มเนี่ยเราสามารถแลกเป็นเงินคืนได้ หกพัน บาท ก็เลยเอาไปแลกนะคะ แล้วก็ทีเนี้ยเท่ากับว่าเราอ่ะจะได้เงินคืนมาทีหลังเนี่ยอีก หกพัน บาท ซึ่งเราอ่ะจ่ายไปก่อน หนึ่งห้าหก เค ใช่ไหม เท่ากับว่าพอเราได้เงินคืนแล้วเนี่ย เราจะได้กำไรตัวนี้นะคะ ในราคา หนึ่งห้าศูนย์ เค ซึ่งเป็นราคาเดิมที่เขาเคยขายก่อนหน้าที่เราจะขึ้นราคานั่นเองนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยดีใจมากๆเลยถึงแม้ว่าเราจะแบบซื้อไม่ทันตอนที่แบบก่อนเขาจะขึ้นราคาอะไรเงี้ย แต่อย่างน้อยเราก็ยังสามารถที่จะได้ในราคาเดิมอยู่นะคะ ก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจอยู่ลองลองดูนะว่าบัตรเครดิตของเราอ่ะมีแต้มหรือเปล่า หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่ใช้บัตรอื่นอะไรเงี้ยก็สอบถามกับพนักงานในห้างดูก่อนละกันเนาะว่าแบบมีโปรอะไรบ้างนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ช็อปแบบคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคานั่นเองนะคะทุกคน โอเคค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวแค่นี้นะคะ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่ามีอัปเดตอะไรยังไงใส่ไปนานๆแล้วพังไหมหรือว่าใส่ไปนานๆแล้วทนไหมดีไหมอะไรเงี้ยก็อาจจะมาทำคลิปอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะคะสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายจ้า
Good evening, everyone. And the highlights of the news this Thursday. Traffic accident. One, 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 one. A Beaver County man is being held for murder and more labor.